สวัสดีครับผมเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับ ไฟที่สามผมพร้อมมากครับผมพร้อมที่จะเก็บชัยชนะครับเตรียมตัวเต็มที่ครับฟิตถึงบำรุงพร้อมครับ สองไฟที่ผ่านมาก็พอใจมากครับผมที่ทำผลงานก็ค่อนข้างดีครับผมแต่ก็ muaythai ครับต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับผมสำหรับก้องธรณีครับก็มีลูกเตะครับผมลูกดักต่อยครับน่าจะทำให้ รูปเกมยากขึ้นครับ เราก็ป้องกันครับผมป้องกันบล็อกดีๆครับแล้วก็สวนออกอาวุธครับ ไฟนี้ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมเพื่อจะเข้าวันใหญ่ให้ได้ครับ ฝากติดตามและเชียร์ผมได้ในวันลุมพินี ทางช่องเจ็ด เอช ดี เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ครับผม